เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ
ตัวนี้ แก๊งอะไรครับ อ๋อ เจ เค โทษครับ
โอเคโอเคโทษทีครับ
เย็ดเค เฮียอะไรวะเนี่ยไอสัตว์ เจลิขสิทธิ์ เดอะบอสเดอะบอสเดอะบอส
พี่โนทำอะไรพี่
มันไม่รู้
เท่เกิน
ก็กูไม่รู้ กู
ก็เนี่ยครอบครัวใหม่กูไอ้สัตว์
เย็ดเค เฮีย โคตรเท่โคตรหล่อโคตรตึงไอ้จุกไอ้สัตว์ เดี๋ยวนะ เฮียเราโคตรกลัวลิขสิทธิ์เลย เชี่ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
อะไร โทรมาได้ศูนย์ห้าสามหนึ่งหกหนึ่ง
เย็ดเย้ เกียเดี๋ยวนี้โอ้โหคนดีตามเป็นแสนนะไอ้สัตว์ ตึงเกินพี่ตึงเกิน
เปลี่ยนชุด เจ เค ก่อนนะครับ ต้องให้เกียรติ ใส่ชุดนี้ไปก็กระไรอยู่ใส่ชุด เจ เค ก่อน
อ๋อ
มาครับมาครับร่วมร่วมสนุกกันได้ครับผม
กล่าวถึงกล่าวถึง เอ่ยถึงเอ่ยถึงอันนี้อะไรวะเนี่ย มันชอบค้างอ่ะไอ้ที่เวลากดเข้าไปอ่ะ
เจอเจออูดไอเนียยัง
ยังเลยครับพี่เนี่ยคนในแก๊งกันละ
เออเจอเจออูดไอเนียยัง
ยังเลยครับพี่เนี่ยคนในแก๊งกันละเนี่ยอูดอะคือใครเขาบอกว่าเขาเป็นผู้ตั้ง เอ็น ที อาร์ เนี่ย
อูด เอ็น ที อาร์
เอ็น ที อาร์ เนี่ย
เอ็น ที อาร์ ไม่ใช่ เอ็น อาร์ ที จะทะลึ่งกับกูจะตายคาตีนเงินที่มีมันไม่ใช่แบงค์สองแบงค์พวกกูแชมป์ของแชมป์พวกมึงดูดีกี่แม่ เอ็น ที อาร์ ไม่ใช่ เอ็น อาร์ ที จะทะลึ่งกับกูจะตายคาสัตว์ ปังกูจะสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นกูและแหละไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
เลิกเรียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
ก็มาดิสัตว์
ที่โคตรเท่ว่ะดิ
มึงเจอเจออู๊ดเอ็นอาร์ยัง
ยังเลยครับ
มาสามวันไอ้เหี้ยตามหากันสามเดือนอะ
ใครเขาบอกว่าเขาเป็นผู้สร้าง เอ็น ที อาร์
อู๊ด เอ็น ที อาร์
เอ็น ที อาร์ ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยโคตรหล่อไอ้เหี้ยชุด เอ็น ที อาร์ เป็นโคตรหล่อไอ้สัตว์นะไอ้เหี้ยมันเข้ากับลุคจริงๆเลยเว้ย ไอ้เหี้ยมันเข้านะเว้ยไอ้ที่ใครบอกไม่เข้านะเว้ยโคตรหล่ออ่ะกูจะมองแม่งแม่งโคตรเท่อะ ไอ้ที่แม่งเท่นะเว้ยดูดิ โคตรเท่อะ
เงินที่มีมันไม่ใช่แบงค์สอง
เท่จริง
กูแชมป์ของแชมป์พวกมึงดูดี
ไอ้เหี้ยแม่งดูเป็นมาเฟีย
เอ็น ที อาร์ ไม่ใช่ เอ็น อาร์ ที จะทะลึ่งกับกูจะตายคาสัตว์
เนี่ยดูดิ
กูจะสลัดมีนามว่า
โคตรเท่
โอเวอร์เป็นกูและแหละไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำ กูไม่สนใครแข็งหรือใคร
งั้นกูเขียนว่าอูด เอ็น ที อาร์ ไปกับอูด เอ็น ที อาร์ เนี่ยไอ้เหี้ย มีเหี้ยอะไรวะอูด เอ็น ที อาร์ เนี่ย
ไม่ออกความช่างไฟแดงไปฮะ
มันมันต้องลองไงฮะ
รีเบิร์ตวีต้ารีเบิร์ตวีต้า
เหี้ยเด็กนาทีกว่า
ขวาใช่ไหม ขวา ตั้ง เอ็น ที อาร์ กับกับ Over จริงๆอะผมตั้ง Over ก่อน และทีเนี้ยผมก็ฝากให้อ้วนดูแลต่อ
Hey, wake up.
อะไรวะพี่สวนพี่สวน
Channel switched. Sound
ไหนพี่สวน
มึงทำอะไรเนี่ยอู๊ด
ดังดูอูด เอ็น ที อาร์ อยู่พี่ ไอ้เหี้ยคนเอาไปเอาคนเอาไปลง TikTok อย่างเหี้ยพี่ไปดูดิ ไอ้
มึงนี่
เหี้ยจัด
มันเหี้ยจริง
อะไรพี่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
มึงไปทุกสถาบันแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยคนเขางงกันทั้งประเทศแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยอู๊ดนี่ใคร
ไม่ไม่ผมคุยกูผมคุยกับใครไม่กี่คนเองพี่ในประเทศอ่ะ
เขาไอ้เหี้ยก็มึงไปเล่นแก๊งหัวหัวเขาก็ต้องตามมึงดิ ใช่ปะล่ะ มึงไปอู๊ดอู๊ดอู๊ดเขาก็งงอู๊ดไหนวะไอ้เหี้ยมีแต่ก๊อต เออ บางทีคนทำแก๊งก็ยังงงเลยเนี่ยงงกับมึงเนี่ย
แล้วพี่ทำอะไร
มาจากไหน
แล้วพี่ทำอะไรอ่ะ
เอ้ยแล้วมึงมีตีกันอยู่ปะ
มีพี่เข้ามาดิ
ไม่เดี๋ยวกูเคลียร์เรื่องที่วอตก่อน
อ๋อโอเคให้ผมช่วยปะล่ะ
ฮะ
ไปช่วยได้นะ
มึงเป็นอู๊ดไปเถอะเชื่อกู
เดี๋ยวผมไปช่วยไงเดี๋ยวผมไปยิงข้างๆไง
ฮะ
ผมผมจะเข้าไปโดนสตีอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงมึงตีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมึงตีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ตีอะไรพี่
มึงมึงมีตีอยู่ไม่ใช่เหรอ
มีเล่นได้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเดี๋ยวดึกๆอะผมผมชอบเล่นดึกๆไงพี่คนมันน้อยอะเข้าใจปะ
อ๋อไม่เนี่ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวกูจะเข้าไปช่วยมึงละ
ได้พี่ไม่มีปัญหาครับ ได้เลยพี่ชาย
ได้โชคดีอู๊ดเจอกันไหม
ครับผมเจอกันครับ
โอเคอู๊ด
Sound microphone muted.
แล้วเปิดแล้วเหรอเฮียกำลังหนุกเลยเฮียดู TikTok ดีกว่าไอสัตว์หนุกดีเฮีย เฮียเท่โคตรเท่ เฮียฝันอีกคันหนึ่งว่ะไอ้เฮียมันต้องมีว่ะไอสัตว์เนี่ยไอ้เฮีย ต้องมีว่ะ เนาะทุกคนเนาะ เฮียอูด เอ็น ที อาร์ ไม่หาจริงว่ะ ลุงอูดวัดซิตี้อ่ะไอ้เหี้ยไม่ไปอยู่วัดซิตี้แล้วลุงอูดกูอ่ะ ลุงเห็นหน้าเพจยังหน้าเพจอะไรอ่ะ หน้าเพจไหนอ่ะ
เห็นนี่
หน้าเพจไหนอ่ะ หน้าเพจไหน ได้ได้ไปดู ไหนอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยบอสไอ้สัตว์มึงเกินไปปะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงเกินไปนะ เหมือนกันเดะเลยไอ้เหี้ย ไหนอะ เห็นมีอะไรในเพจ เจ เค เฮ้ยพี่เปา เฮ้ย เฮ้ยเอามาที่หนึ่งหมื่น
แล้วผมขอออกตัวก่อน
<laughs>
อ๋ออันนี้ดูแล้ว อันนี้ซีวิก
พี่ก็คิดว่า เออ เห็นใครก็ดึงตัวเข้ามาดึงตัวเข้ามา พี่ก็ไม่คิดว่าเขาต่างคนแต่ละ character หรือแต่ละคนอย่างเช่นแจ็คอย่างเช่นเซิร์กอย่างเช่นนวย อย่างเช่น ใครต่อใครหลาย ๆ คนอย่างไอวอลแวร์อย่างไอบ๊อบอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี story ที่แบบ มันลึกอะมันลึกเกินกว่าที่มันจะเป็นเกมอะมันไม่ใช่เกมอะมันเป็น มันเป็น มันเป็นชีวิตไปแล้ว มันเป็นแบบ มันเป็น moment อ่ะ มันเป็น the moment time อ่ะ มันไม่ใช่แค่เกมแล้วแบบรับสมัครลูก clan เหรอไอ้เหี้ย รับสมัคร clan อย่างที่มึงเห็นในกลุ่มไม่ใช่ไอ้สัตว์มันคือ พี่เข้าใจแล้วทำไม JK บางคนหรือว่าน้องๆบางคนถึงหัวร้อนกับคำว่า JK การที่คุณจะเป็น JK มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันไม่ใช่การที่ว่าโอ้ย คุณจะไปเอารูปเอาโลโก้อะไรมาใส่แล้วคุณถือว่าคุณเป็น JK มันก็ไม่ใช่ มึงก็เป็น JK .jpeg ไอ้สัตว์ แต่ JK จริงๆ
เฮีย
แล้วมันคือมันคือเรื่องราวมันคือชีวิตแล้วมันต้องอาศัยเวลาแล้วแต่ละคนนั้น
เฮีย โห
มัน มันมี story เป็นของตัวเองเทียบเท่าที่พี่ดูนะ นี่ขนาดแค่ เอ็ม วี รวมกันมาแค่ สี่ นาที
เชี่ย
แต่ละคนนี่คือคร่าวๆ แต่พี่ยอมรับเลยว่า
เชี่ยพี่เปาโคตรสุด
มันไม่ใช่แค่เกมครับ มันเป็นแบบพี่เข้าใจแล้วทำไมคนดูถึงอินจัดถึงชอบจัด เพราะว่ามัน คือใครที่ดู JK JK แต่แรกเนี่ย อาจจะแบบ
สุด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 
เห็นว่า
อันนี้สุดอันนี้สุดอันนี้สุดจริงเลย เอาไอ้แจ็คไอ้เหี้ย ยี่แจ็คมีเฟซแล้วเหรอไอ้สัตว์ เฮ้ย เหี้ยแจ็คมึงเล่นเฟซด้วยเหรอไอ้เหี้ยแจ็คกี้มิสเฟลไอ้สัตว์แล้ว JK กูไปไหนไอ้สัตว์มึงนามสกุลจันทร์อังคารไม่ใช่หรอทำไมมึงใช้มิสเฟลเนี่ย เฮ้ย แจ็ค ไม่ได้นะ เกินไปเปล่าอย่างเงี้ย รอรีรอรีไอเนี่ยหาอะไรนั่งดูอะ
หนูอยู่สก๊อตค่ะ พอวันปอดอ่ะอีกสองรอบปรากฏว่าแบบโควิดไม่ลงปอดแล้วก็เชื้อหายแล้ว อัวก็รู้สึกแบบโอ้โหเหมือนยกภูเขาออกจากอกอ่ะทำอะไรไม่ได้อ่ะไอ้ที่แบบ เป็นอุทาหรณ์ไม่ได้เลยอ่ะเรื่องเนี้ยคือแบบ
อะไร
<laughs> แต่หนูนะซีใช่แล้ว
แฟนสกอต
อ่ะ
เจเค
เสียงหนูเป็นไรครับ ฮัลโหล หนู ฮัลโหล
ว่าไงคะ
อ่ะเสียงหนูเป็นไรครับ
อะ
ฮะ
อือหือ
ไปนั่งเล่นนานๆได้ไหม
อะไรนะคะ
ฮะ อ่ะเสียงหนูเป็นไรครับ ฮัลโหล
อะไรยอดเหรอ
หลอดครับ
อายอดไอ้เหี้ยอะไร
อือหือ
น่ารักไหม
น่ารักสิ
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
หันยังไง
<laughs>
<laughs>
อันนี้ใช่เลซี่ล็อกซี่หรือเปล่า
ฮะ
อ๋อแต่เป็น
ลิซี่ล็อกซี่นักร้องหรือเปล่าคะ
แต่เป็น อ๋ออันนี้เลซี่ฟ็อกซี่ไง
Lady Foxy ใช่แล้ว
อืม ไม่อยากลงจากรถเลย
อ่ะดูให้จบ
อือหือ
ไปนั่งเล่นนานๆได้ไหม ฮะ อ่ะเสียงหนูเป็นไรครับ ฮัลโหล หนู ฮัลโหล
ว่าไงคะ
อ๋อเออ ไม่ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร แต่แต่เสียงหนูเป็นไร
โอ้ยพี่ตี
ฮะ ไอ้ก๊อต
อะไรพี่
เฮียอะไรเนี่ย ไอ้ก๊อตเฮียอะไรเนี่ยมึงลงมาคุยมาเคลียร์กูดิไอ้ก๊อตมึงลงมาเคลียร์เลยนี่คือเฮียอะไร อะไร กูงง หนูอยู่สก๊อต เสียงปกติเสียงผู้หญิงปกติแล้วทำไมกลายเป็นมึง ได้ยังไง
เออพี่
นี่อย่าบอกนะ ว่ามึงเป็นได้ลูกเขาแล้วอ่ะ ฮะ
อะไรพี่
มึงเอาลูกเขามาอยู่บ้านเดียวกับมึงเหรอเนี่ย ฮะ
<laughs> อยู่บ้านเดียวกันตั้งนานแล้วพี่
กี่เดือนแล้วเนี่ย ฮะกูจะไปบอกพ่อแม่เขานะมึงเนี่ยฮะพากลูกสาวเขาเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยระยำกูจริง
เออ ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ๆอ่ะ โคหนู
เจ๊ดิเจ๊เจ๊
เหี้ย
เดี๋ยวเขาก็ใส่เสื้อชั้นในเหมือนกูเลยเว้ยเพื่อน
ไหนมีคนตัดคลิปให้ผมโดนสุดเหรออ่าไหน
เขาใส่สี
ไหนวะ ไหนอะ
With an emo chick that's broken, this that college dropout music.
เย็ดเก้โคตรเท่ อันไหนอะ
Ooh, <laughs> my life be like.
ไหนอะกูไม่เห็นเลย อันไหนอะ The Boss เหรอ ไหนวะ เหี้ยอะไรมึง ล่าง ล่าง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  ล่างลงอีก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 ลงไปไหนล่ะไอ้เหี้ย อันนี้ดูแล้ว ไม่รู้ อ๋อเปลี่ยนเป็นล่าสุดด้วยเหรออ่ะตรงไหน
จะสูงเท่าไร
เฮ้ย
ความน้ำสักแค่
พี่ตูนบ่นี่ ไหนเปลี่ยนตรงไหนอะล่าสุดอะ
ต่อไม่มีหยุดยั้ง เสื้อสีดำ รอยเรื่องราว ฉันพลางราว จะนั่งคา จันทร์อังคาร เวเงีย
อันนี้เหรอเป็นลิขสิทธิ์ กูงงกับพวกมึงอะอะไรวะแชทไอ้สัส งงแท้มันคืออหย่าง
ลองตำรวจลองตำรวจเก็บวุฒิด้วย
โอ้ยเฮียเฮ้ยหลบหน่อยได้ไหมไม่คือ
ดีเฮีย
งงเนาะไอ้เฮียไม้ไม่ไอ้ปากฉลามไม่ให้ไม้เล่นไอ้เฮีย ช่างแม่มันเลยเฮ้ย
ในห้องน้
กระดูกคนละเบอร์
คนละเบอร์
กระดูกคนละเบอร์
คนละเบอร์